จะมาทางแล้วใช่ไหมคะ
ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันพามาติดตามความเดือดร้อนของชาวอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองที่แจ้งเข้ามาว่าต้องเดินทางอย่างยากลำบากเพราะถนนเป็นหลุมเป็นบ่อกินระยะทางยาวกว่า สี่ กิโลเมตรอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาซ่อมแซมแก้ไขโดยด่วน ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดจังหวัดระยองได้ลงพื้นที่ตรวจสอบถนนคลองน้ำแดงบึงตาต้าหลังได้รับแจ้งจากคุณประสานศักดิ์โอสถรูปชาวบ้านในพื้นที่ตำบลบึงตาต้าอำเภอปลวกแดงซึ่งเล่าให้ฟังว่าถนนเส้นนี้เป็นเส้นทางหลักเดินทางเข้าสู่อำเภอปลวกแดงบางครั้งผู้ป่วยต้องใช้เส้นทางนี้ในการเดินทางไปยังโรงพยาบาลรวมถึงเป็นเส้นทางที่ผู้ปกครองใช้เดินทางส่งบุตรหลานไปโรงเรียนบ้านคลองซองอีกด้วยเดินทางแต่ละครั้งต้องคอยหลบหลุมที่เต็มผิวถนนยิ่งช่วงฤดูฝนมีน้ำขังยิ่งเดือดร้อนยิ่งกว่าเดิม
ไกลเหมือนกันนะร่วมๆสิบกิโล
ค่ะ แต่ว่าถนนที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อ มันก็จะอยู่ระยะทางประมาณ
ประมาณสี่ห้ากิโล
สี่ถึงห้ากิโลนะคะ แล้วทีนี้
เพราะว่าเป็นเส้นที่จะใช้เข้าไปที่อำเภอปลวกแดง
นี่ค่ะ ก็คือจะ
เข้าตัวระยองก็ต้อง
ส่วนมากก็จะใช้เส้นทางนี้เนาะ
ครับ
ส่วนมากก็จะมีแต่รถกระบะนะคะ
ฮะ
ถ้าเป็นรถเก๋งนี่ก็คือ ไม่กล้าขับผ่านกันเลยทีเดียวเส้นเส้นถนน แล้วทีนี้ อ่า เคยมีหน่วยงานไหนเข้ามาซ่อมแซมหรือยังคะ
ที่อบตก็ทำเป็นบางส่วน
ทำเป็นบางส่วนนะแต่ว่ามันก็
ทำเป็นบาง
ยังยังถนนมันก็ยังมีปัญหาแบบนี้อยู่นะคะ
มันก็ มันมีรถใหญ่วิ่งนะครับ
รถ
พวกรถบรรทุกทรายอะไรเงี้ย
บรรทุกดิน บรรทุกทรายไหมคะ
ไม่รู้มาจากไหนมันวิ่งมาจากฝั่งทางชลบุรี
อืมก็คือก็จะผ่านใช้ถนนเส้นทางนี้ค่ะ
ถ้าจะวิ่ง แต่ก็จะวิ่งช่วงกลางคืนเส้นเดียวที่ใช้ไปอำเภอไปอะไรมันก็ค่อนข้าง
อืม ก็คือทุกคนเลยภายในหมู่บ้านเนี่ยก็คือจะใช้ถนนเส้นนี้ใช่ไหมคะ
ครับเวลาไปหาหมอไปอะไรก็ลำบากครับถนนมัน
แล้วยิ่งถ้าในช่วงของหน้าฝนนี่
โอ้ไม่ต้องพูดถึง
จากการตรวจสอบของทีมงานศูนย์พบว่าสภาพถนนเป็นหลุมเป็นบ่อตลอดระยะทางกว่า สี่ กิโลเมตรจริงสาเหตุน่าจะเกิดจากรถบรรทุกขนาดใหญ่ใช้ถนนเส้นนี้เป็นเส้นทางขนส่งเมื่อผิวถนนรับน้ำหนักรถบรรทุกไม่ไหวจึงทำให้เกิดความเสียหายทางทีมงานศูนย์จึงเข้าพูดคุยกับคุณสุดารัตน์จองจิตมั่นปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไร่ซึ่งชี้แจงว่าปัญหาถนนคลองน้ำแดงบึงตาต้าทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไร่ไม่ได้นิ่งนอนใจซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด งบในการซ่อมแซมยังคงเหลืออยู่แต่จะต้องนำงบดังกล่าวไปซ่อมแซมถนนเส้นอื่นที่มีปัญหามากกว่า อย่างไรก็ตามทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไร่ได้นำเรื่องการซ่อมแซมถนนคลองน้ำแดงบึงตาต้าเข้าบรรจุในวาระของการประชุมสภาแล้วหากได้รับการอนุมัติก็จะรีบดำเนินการซ่อมแซมให้อย่างเร่งด่วน ยังมีประชาชนในอีกหลายพื้นที่ที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนในด้านต่างๆซึ่งศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันก็พร้อมทำหน้าที่ประสานการช่วยเหลือโดยหากพบเห็นผู้เดือดร้อนสามารถแจ้งผ่านได้ทางสายด่วน หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด